สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ขายหน้าทั่วโลก พูดได้ไม่อายปาก สวไทยดิ้นหนัก แถลงซัดสวมะกัน ก้าวก่ายการบริหารในประเทศ ยันเจ้าหน้าที่ไม่ใช้ความรุนแรงกับม็อบ ลั่น ประชาธิปไตยเราดี แม้สะดุดเพราะรัฐประหาร สวไทยตั้งโต๊ะแถลงอัด สวแทมมี่ ก้าวก่ายการบริหารในประเทศยันเจ้าหน้าที่ยึดหลักสากล ไม่ใช้ความรุนแรงกับม็อบ ชี้ถ้าได้ข้อมูลไม่ครบก็ควรจะถามก่อน โดยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่รัฐสภา นางพิกุลแก้วไกรฤกษ์สวและประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การต่างประเทศวุฒิสภา นายเสรีสุวรรณภานนท์ สวและประธานกมธ.พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา และนายสมชายแสวงการสวและประธานกมธ.สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา เริ่มต้นด้วยนางพิกุลแก้วไกรฤกษ์ได้แถลงถึงกรณีที่คุณแทมมี่ดักเวิร์ธ สวสหรัฐอเมริกาเชื้อสายไทยได้ร่วมกับสวสหรัฐเสนอให้วุฒิสภาสหรัฐมีมติสนับสนุนการใช้สิทธิการชุมนุมทางการเมืองในประเทศไทยว่าการประชุมร่วมกันของกมธ.การต่างประเทศ กมธ.พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน และกมธ.สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภาได้มีความเห็นร่วมกัน ต่อกรณีที่สวของสหรัฐเรียกร้องให้รัฐบาลไทยปกป้องและส่งเสริมการปกครองและการให้สิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบดังนี้ หนึ่ง ประเทศไทยยังคงยึดมั่นในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมถึงการคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนแม้ในบางช่วงเวลาจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศต้องสะดุดลงบ้างแต่ก็เพื่อให้การปกครองของประเทศมีความเข้มแข็งในอนาคต สอง แม้ความเป็นประชาธิปไตยจะสะดุดลงบ้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เป็นไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศที่มีสาเหตุมาจากการทุจริตในระบบการเมืองอย่างกว้างขวาง ส่งผลให้เกิดวิกฤตในประเทศไทย สาม รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่มีการเรียกร้องให้ยกเลิกนั้นเมื่อพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว จะพบว่ายังคงหลักการสำคัญที่มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนทั้งสิ้น โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สี่ หลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน และจัดให้มีการเลือกตั้งแล้ว ปรากฏว่าฝ่ายที่ไม่ได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาล ได้พยายามกล่าวหาว่ามีการทุจริตเลือกตั้ง รวมไปถึงข้อกล่าวหาว่ารัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้นำไปสู่การยุยงปลุกปั่นให้คนกลุ่มต่างๆ ออกมาชุมนุมประท้วง แม้รัฐธรรมนูญจะให้เสรีภาพในการชุมนุมแต่การกระทำของคนเหล่านั้นกลับเป็นการชุมนุมที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นอกจากนั้นการชุมนุมประท้วงของบางกลุ่มยังแฝงไปด้วยเจตนาร้ายและก้าวล่วงไปถึงสถาบันหลักของประเทศด้วย ห้า หากสวสหรัฐยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเมือง การปกครองของประเทศไทย สามารถสอบถามเพื่อรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องได้ ที่สถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ของไทยในสหรัฐได้อีกทางหนึ่ง กมธ.ทั้งสามคณะมีความห่วงกังวลต่อกรณีนี้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากข้อเรียกร้องต่างๆ อาจถูกนำไปตีความที่คลาดเคลื่อน และตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอย่างมาก ซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกแยกมากยิ่งขึ้นในสังคมไทย และส่งผลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่มีมาเกือบสองร้อยปี ซึ่งเป็นที่มาของการแถลงข่าวร่วมกันในครั้งนี้ นางพิกุลแก้วกล่าว ด้านนายเสรีสุวรรณภานนท์ได้กล่าวว่าในมุมมองของกมธ.พัฒนาการเมือง เราให้ความสำคัญต่อสวสหรัฐ แต่นั่นเป็นการเสนอความคิดเห็นด้านเดียว ดังนั้นต้องเข้าใจและตระหนักถึงการบริหารประเทศของไทย แต่ละประเทศย่อมมีปัญหาแตกต่างกัน โดยสหรัฐก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ต่างกัน ซึ่งแต่ละประเทศจะต้องไม่ก้าวก่ายการบริหารภายในประเทศกันและกันขณะที่นายสมชายแสวงการได้กล่าวว่าทั้งสามคณะกรรมาธิการมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆและเห็นว่าสวสหรัฐอาจได้รับข้อมูลด้านเดียวที่ไม่ครอบคลุมถึงสถานการณ์ในประเทศไทย ยืนยันว่าการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและเจ้าหน้าที่ยังยึดตามหลักสากล โดยไม่มีการใช้ความรุนแรงที่เกินกว่ากฎหมายควบคุมไว้ จึงหวังว่าสวสหรัฐจะชะลอการเสนอยติเอาไว้พร้อมกับสอบถามข้อมูลจากวุฒิสภาไทยก่อนได้ตลอดเวลา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องบอกว่าดิ้นข้ามทวีปกันเลย เขามองเห็นกันทั้งโลกมีแต่พวกมัน ใส่แว่นตากันแล้วยังตาบอดมองไม่ออกอีก พวกถ่วงความเจริญ บอกเลยนะ สวะสามตัวนี้เทียบอะไรกับเขาไม่ได้เลยสักตัว เพราะสวะสามตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ให้ประเทศดีขึ้น มีแต่อวยและเลีย แล้วยังมีหน้าที่ออกมาปกป้องรัฐบาล ที่คุณโกงเข้ามาอีก เพลียสุดๆกับคนพวกนี้จริงๆ แหมประชาธิปไตยเราดีถุยเถอะค่ะ ค่าเฉลี่ยรัฐประหารทุกๆเจ็ดปีสะดุดบ่อยเหมือนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อในประเทศเลยนะ แหม ไอ้สวสมชายตั้งแต่ปีสี่เก้ามันไม่เคยผ่านการเลือกตั้ง มันได้ดีเพราะเผด็จการแต่งตั้งมันมา เป็นสวสรรหาเป็นสภานิติบัญญัติ วนเวียนวนเวียนไปมา แบบนี้แดกเงินเดือนเป็นแสนๆ แก่กะโหลกกะลามีหน้าที่แค่เลียแข้งเลียขา ทำเป็นอยากอวดเก่ง สวไทยเป็นพวกสวะแผ่นดิน สมองสลิ่มคนทั่วโลกเขารู้จักกันหมดแล้ว อายแทนไทยแลนด์ศูนย์กลางจักรวาล สองร้อยห้าสิบ ตัว มาจากเผด็จการแท้ๆ พูดมากเหมือนทั่วประเทศยอมรับ เงียบๆน่าจะดีกว่านะครับ โง่ทั้งทีมรัฐบาลชุดนี้แหละ ถึงเวลามีปัญหาก็แก้กันเองนะ เพราะประชาชนเขาไม่เกี่ยว เรื่องพวกนี้คุณตัดสินใจกันเองก็จัดการกันเอง เดี๋ยวพอเป็นประชาธิปไตยจริงๆล่ะ พวกก็ค่อยไปต่อ ให้พวกคุณเป็นปุ๋ยไปก่อน ยังยังคุณยังไม่รู้ตัวอีกหรอว่าเข้ากันมาแบบไหน สูงวัยไทยแลนด์ชัดๆ ท่านสวแทมมี่คือตัวแทนที่ประชาชนเลือกมาอย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่สวะมาจากพวกที่ไม่มีปัญญาทำมาหาแดก แก่จะเข้าโลงอยู่แล้ว สวจากการแต่งตั้งอย่าไปเทียบชั้นกับสวจากการเลือกตั้งเลยนะครับ มันคนละระดับกัน แค่ลูกหมาอย่าไปเสนอหน้าสอนเขาเลยนะครับ มันน่าอาย ถ้าโดนคว่ำบาตรเมื่อไหร่นะ สภาพจะไม่ต่างจากเกาหลีเหนือเลย งานนี้โดนแล้ว ณวัฒน์ ยกสวแทมมี่ คนคุณภาพ ตบปากคนบูลลี่เรื่องความพิการ ไร้สาระ หลังตุ๊กจันจีรา บูลลี่สวแทมมี่ ว่าพิการซ้ำซ้อน จากกรณีที่คุณแทมมี่ ดักเวิร์ธ สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ ชาวอเมริกันเชื้อสายไทย ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทย ฟังเสียงเรียกร้องของผู้ชุมนุม และเคารพหลักประชาธิปไตย พร้อมกับคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาจำนวน เก้า คน ที่ผลักดันมติดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาและมีบางฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนั้น ต่อมาได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งระบุเป็นจิตอาสาคนดัง โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวว่า เรื่องสวแทมมี่ อเมริกานั้น ปล่อยนางพร่ำไปเถอะครับ ยิ่งแสดงความเห็นยิ่งดูเสร่อ ข้อเท็จจริงชัดเจนอยู่ ตำแหน่งขนาดนั้นแต่ไม่บริโภคข้อเท็จจริง จากนั้นจันจีราจูแจ้ง อดีตนางเอกละครชื่อดัง ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพิการซ้ำซ้อน ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ เที่ยงคืน สิบสาม นาทีของวันที่ แปด ธันวาคม คุณณวัฒน์ อิสระไกรศิลป์ พิธีกร และเจ้าของกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวทางเฟซบุ๊ก ณวัฒน์ อิสระไกรสร ว่า ผมว่าคุณลัดดาแทมมี่ ดักเวิร์ธ เธอไม่มีอะไรที่พิการเลยสักนิดเดียวนะครับ โดยเฉพาะจิตใจ ความคิด และความสามารถของเธอ เข้าไปอ่านประวัติของเธอโดยละเอียดยิ่งทำให้รู้ว่าเธอทำประโยชน์ให้สังคมอย่างมหาศาล และทั้งเก่ง ทั้งเข้มแข็ง โดนระเบิดในขณะเป็นผู้ช่วยนักบินจนขาขาดทั้งสองข้าง ยังผ่านมาได้ ผมเชื่อว่าเรื่องถูกบูลลี่ที่มีคนว่าพิการซ้ำซ้อน คงเป็นเรื่องที่ไร้สาระสำหรับเธอ ก็ให้กำลังใจคุณแทมมี่ครับ ผู้หญิงเชื้อสายไทยที่มีคุณภาพประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับระดับสากล แฮชแท็ก ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แฮชแท็ก สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ดาราคนนี้เคยป่วยหนัก หายจากวงการ กลับคงพิการทางจิตใจน่าจะกลับไปรักษาต่อนะ ควรส่องกระจกดูตัวเองก่อนดีไหม สังเวชจัง ถึงเธอจะพิการแต่ใจเธอไม่ได้พิการแต่คนที่ว่าเธอต่างหากที่พิการทั้งสมองทั้งความคิดและใจ พูดง่ายๆแบบชาวบ้าน พิการตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอโทษที่หยาบนะคะ รักคุณณวัฒน์ในตรงนี้แหละ ไม่มีกลัวระบบวงการบันเทิงไทยที่กล้าพูดกล้าแสดงออก คนที่มันบูลลี่มันโคตรจะต่ำตม ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดี เราไม่เอาความพิการของใครมาพูดดีกว่า น่าจะมองกันที่ความคิดมากกว่านะ น่าจะวัดอะไรได้ดีเลยทีเดียวครับ ดาราแก่กะโหลกกะลาวันๆไม่ทำอะไร สารแนมาบูลลี่คุณแทมมี่ ผู้กล้าหาญ เขาได้เสียสละร่างกาย ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศ เป็นที่ยอมรับสากลโลก ตัดภาพมาที่นางดาราเก่าแก่หงำเหงือก ถึงคุณแทมมี่จะขาขาดไม่ครบ สามสิบสอง ก็ยังดีกว่า ดาราแข้งขาครบ แต่กลับขาดสมอง ขาดความคิด ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หัวกรวงไปวันๆละว่า ถ้ามีคนบูลลี่ว่าเป็นดาราปลายแถวยุค เก้าสิบ ดาราตกอับ แบบนี้จะยิ้มรับ ขอบคุณไหมเอ่ย ขนาดคุณลัดดา เขาพิการขายังดีกว่าพิการสมองนะจ๊ะ จิตใจและสมองย่ำแย่มากคุณดารา มารยาทนิดนึงนะคะ แย่มากค่ะ ทำเป็นบูลลี่คนอื่นโถ ดาราใจพิการ อยากมีซีนเพื่อกลบปมด้อยในอดีตหรืออย่างไร ใส่เสื้อเหลืองแล้วจะด่าฝ่ายคิดต่างอย่างไรก็ได้อย่างนั้นหรอ ไม่มีสมองก็ใช้ความเป็นคนเยอะๆ หรือว่าไม่มีล่ะ คุณต่างหากที่พิการทางจิตใจ บูลลี่คนพิการ ตัวเองเคยทำอะไรให้สังคมบ้างหรือเปล่าล่ะ เขาน่ะ ระดับโลกนะ แต่คุณล่ะคะ แก่แบบมีคุณภาพ อย่าแก่แบบกะโหลกกะลาดีกว่านะคะ จะไม่มีใครนับถือเอา ไม่อยากเรียกป้าให้ระคายปาก ขอเรียกว่าหญิงวัยทองจะดีกว่า